สิบ โมฆราชเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระโมฆราชเถระ พระโมฆราชเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า สามร้อยยี่สิบเจ็ด พระผู้มีพระภาคพระนามว่าปทุมุตตระ ทรงรู้แจ้งโลก ทรงบำเพ็ญประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ เป็นพระมุนีมีพระจักษุ เสด็จอุบัติขึ้นแล้วในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป สามร้อยยี่สิบแปด พระองค์เป็นผู้ตรัสสอนทรงแสดงธรรมให้สัตว์รู้ชัดได้ ทรงช่วยสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้น ทรงฉลาดในเทศนา เป็นพระพุทธเจ้า ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก สามร้อยยี่สิบเก้า พระองค์เป็นผู้อนุเคราะห์ ประกอบด้วยพระกรุณา ทรงแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสรรพสัตว์ ทรงทำเดียรถีที่มาเฝ้าทั้งหมดให้ดำรงอยู่ในศีลห้า สามร้อยสามสิบ เมื่อเป็นเช่นนี้ ศาสนาจึงหมดความอากูล ว่างจากพวกเดียรถี และงดงามด้วยพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้ได้วสีผู้คงที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด พระมหามุนีพระองค์นั้น ทรงมีพระวรกายสูงห้าสิบแปดศอก มีพระชวีวันคล้ายทองคำที่ล้ำค่า มีพระลักษณะอันประเสริฐสามสิบสองประการ สามร้อยสามสิบสอง ขณะนั้นสัตว์ทั้งหลายมีอายุประมาณแสนปี พระชินสีพระองค์นั้น ดำรงพระชนอยู่ประมาณเท่านั้น ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก สามร้อยสามสิบสาม ครั้งนั้นข้าพเจ้ารับจ้างทำงานของบุคคลอื่นในตระกูลหนึ่ง ในกรุงหงสาวดี ข้าพเจ้าไม่มีทรัพย์สินอะไรที่เป็นของตนเลย สามร้อยสามสิบสี่ ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ที่ศาลาพักผ่อนที่เขาปรับพื้นไว้แล้ว ได้ก่อไฟขึ้นที่ศาลา พื้นศิลาจึงดำเพราะถูกไฟไหม้ สามร้อยสามสิบห้า ครั้งนั้น พระโลกนาถผู้ประกาศสัจจะสี่ ได้ตรัสสรรเสริญสาวกผู้ทรงจีวรเศร้าหมองในที่ประชุมชน สามร้อยสามสิบหก ข้าพเจ้าพอใจในคุณนั้นของพระองค์ จึงได้ปรนนิบัติพระตถาคต ปรารถนาตำแหน่งที่สูงสุดคือความเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง สามร้อยสามสิบเจ็ด ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคพระนามว่าปทุมุตตระ ได้ตรัสกับสาวกทั้งหลายว่า จงดูบุรุษนี้ผู้มีผ้าห่มเศร้าหมอง ร่างกายผอมบาง สามร้อยสามสิบแปด แต่สีหน้าผ่องใสเพราะปีติ ประกอบด้วยทรัพย์คือศรัทธา มีโลมชาติชูชัน มีใจร่าเริง ไม่หวั่นไหว เหมือนหมู่ไม้สาละที่หนาแน่น สามร้อยสามสิบเก้า บุรุษนี้ผู้มีความพอใจในคุณของภิกษุชื่อสัจจเสนะ ผู้ทรงจีวรเศร้าหมองนั้น จึงปรารถนาตำแหน่งนั้น สามร้อยสี่สิบ ข้าพเจ้าได้ฟังพุทธพยากรณ์นั้นแล้วเป็นผู้เบิกบาน ซบศีรษะลงถวายพระชินเจ้า กระทำแต่กรรมที่ดีงาม ในศาสนาพระชินเจ้าจนตลอดชีวิต สามร้อยสี่สิบเอ็ด ด้วยกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้วนั้นและด้วยเจตนาที่ตั้งไว้มั่น ข้าพเจ้าละกายมนุษย์แล้ว จึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สามร้อยสี่สิบสอง ด้วยกรรมคือการใช้ไฟลนที่พื้นศาลาพักผ่อน ข้าพเจ้าจึงถูกทุกขเวทนาเบียดเบียน หมกไหม้ในนรกนับพันปี สามร้อยสี่สิบสาม ด้วยวิบากกรรมที่ยังเหลืออยู่นั้นข้าพเจ้าเกิดเป็นมนุษย์ จึงมีรอยตำหนิติดตัวมาตามลำดับตลอดห้าร้อยชาติ สามร้อยสี่สิบสี่ เพราะอานุภาพแห่งกรรมนั้นข้าพเจ้าจึงเต็มไปด้วยโรคเรื้อน เสวยมหันตทุกข์ตลอดห้าร้อยชาติเหมือนกัน สามร้อยสี่สิบห้า ในภัทรกัปนี้ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส จึงได้นิมนต์พระอุปริฏฐะผู้มียศ ให้ฉันบิณฑบาตจนอิ่มหนำ สามร้อยสี่สิบหก ด้วยผลกรรมอันวิเศษนั้น และด้วยเจตนาที่ตั้งไว้มั่น ข้าพเจ้าละกายมนุษย์แล้วจึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สามร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อถึงภพสุดท้ายข้าพเจ้าได้เกิดในตระกูลกษัตริย์ เพียบพร้อมด้วยมหาสมบัติ เมื่อพระชนกสวรรคตไป สามร้อยสี่สิบแปด ข้าพเจ้าถูกโรคเรื้อนรบกวนในเวลากลางคืน ไม่ได้รับความสุขในการนอนเพราะความสุขในราชสมบัติกลายเป็นโมฆะไป ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงได้ชื่อว่าโมฆราช สามร้อยสี่สิบเก้า ข้าพเจ้าเห็นโทษของร่างกายจึงบวชเป็นบรรพชิตมอบตัวเป็นศิษย์ของพราหมณ์ผู้เลิศชื่อภาวะลี สามร้อยห้าสิบ ข้าพเจ้าไปเฝ้าพระผู้ทรงเป็นผู้นำแห่งนรชน พร้อมด้วยบริวารจำนวนมาก ได้ทูลถามปัญหาที่ละเอียดลึกซึ้ง กับพระองค์ผู้มีวาทะประเสริฐ ผู้มีวาทะเป็นประโยชน์ว่า สามร้อยห้าสิบเอ็ด โลกนี้โลกหน้า พรหมโลกและเทวโลก ข้าพระองค์ไม่ทราบถึงความเห็นของพระองค์ พระนามว่าโคดม ผู้มีพระยศ สามร้อยห้าสิบสอง เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงมีปัญหามาถึงพระองค์ผู้ทรงเห็นล่วงสามัญชนว่า ข้าพระองค์พิจารณาเห็นโลกอย่างไร มัจจุราชจึงมองไม่เห็น สามร้อยห้าสิบสาม โมคราชเธอจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ พิจารณาเห็นโลกโดยความเป็นของว่างเปล่า ถอนความเห็นว่าเป็นอัตตาเสีย เมื่อเป็นเช่นนี้ จะพึงข้ามพ้นมัจจุราชได้ สามร้อยห้าสิบสี่ เธอเมื่อพิจารณาเห็นโลกด้วยอุบายอย่างนี้ มัจจุราชจึงมองไม่เห็น พระพุทธเจ้าผู้ทรงเยียวยาโรคได้ทุกชนิด ได้ตรัสกับข้าพเจ้าดังว่ามานี้ สามร้อยห้าสิบห้า พร้อมกับเวลาจบคาถา ข้าพเจ้าปรารถนาผมและหนวด นุ่งผ้ากาสาวะ ได้เป็นภิกษุเป็นพระอรหันต์ สามร้อยห้าสิบหก ข้าพเจ้าถูกโรคเบียดเบียน ถูกเขาพูดบีบคั้นว่า วิหารอย่าได้เสียหาย จึงไม่อยู่ในวิหารของสงฆ์ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ข้าพเจ้าเก็บผ้ามาจากกองขยะ ป่าช้า และทางรกทางเกวียน แล้วทำผ้าสังคติจากผ้านั้น ใช้สอยจีวรที่เศร้าหมอง สามร้อยห้าสิบแปด พระผู้ทรงเป็นผู้นำวิเศษเป็นนายแพทย์ใหญ่ ทรงพอพระทัยในคุณข้อนั้นของข้าพเจ้า จึงทรงตั้งข้าพเจ้าไว้ในตำแหน่งแห่งภิกษุ ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายที่ใช้สอยจีวรเศร้าหมอง สามร้อยห้าสิบเก้า ข้าพเจ้าสิ้นบุญและบาป หายจากโรคทุกชนิด ไม่มีอาสวะ ดับสนิท เหมือนเปลวไฟที่หมดเชื้อดับไป สามร้อยหกสิบ กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้ว อยู่อย่างอิสระ สามร้อยหกสิบเอ็ด การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ ส่วนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว สามร้อยหกสิบสอง คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระโมฆราชเถระได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ โมฆราชเถราประทานที่สิบ จบ กัจจยนวรรคที่ห้าสิบสี่จบบริบูรณ์ รวมอปทานที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง มหากัจจยนะเถราประทาน สอง วักกลิเถราประทาน สาม มหากัปปินะเถราประทาน สี่ ทัพพมัลลปุตตะเถราประทาน ห้า กุมารกัสสปะเถราประทาน หก พาหิยะเถราประทาน เจ็ด มหาโกฏฐิกะเถราประทาน แปด อุรุเวลกัสสปะเถราประทาน เก้า ราธะเถราประทาน สิบ โมฆราชเถราประทาน ในวรรคนี้บัณฑิตนับคาถาได้สามร้อยหกสิบสองคาถา